ต้องพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
กลุ่มพลอย
และอะไรจะทำให้พอใจทั้งสองฝ่ายถ้าไม่ใช่เมตตาธรรม
เพทายนะครับมีทั้งเข้ม มีทั้งกลางกลางมีทั้งออกเขียว
ลองมีเมตตาธรรมให้จริงจังแล้วให้เกิดขึ้นในจิตของท่านจริงๆนะ
มีทั้งออกขาวนะครับ กลุ่มนี้เป็นพลอยเพทายแท้เลยครับ
ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมากมายเหลือเกิน
สนใจก็โทรศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมได้รับเชิญมาพูดตรงนี้นะ
เรื่องพลอยเพทายนี่เป็นพลอยทั้งสีขาวก็มี
ผมด้วยความยินดีและเป็นเกียรตินะ
สีขาวก็มี
ไม่ได้รังเกียจรังงอน
นี่
ไม่ได้ทำไมถึงเมื่อวานเจอกันไม่ตอบลงนะไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ
ใหญ่ๆก็มีครับ
พอบอกให้มาพูดกับตำรวจผมดีใจและอยากมาพูดเพราะอะไรเพราะท่านทั้งหลายมีโอกาสอันพิเศษนะ
นี่ใหญ่
ที่จะเป็นตำรวจที่สถิตอยู่ในหัวใจของประชาชน
เพทายขาวนะครับ
มีโอกาสมากที่สุด ผมจะอีกไม่มีโอกาส
นี่ก็เป็นพลอยเพทาย
เพราะผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องประชาชนเหมือนอย่างท่านที่เกี่ยวข้องกันทุกๆระดับเลย
เก่า ขาว
ท่านจึงเป็นผู้ที่ทำงานหนัก มีปัญหาร้อยแปดพันประการเพราะฉะนั้นวันนี้หรือกี่วันวันนี้ที่เข้าคอร์สบริหารจิตเนี่ยจึงถูกต้องที่สุดนะแต่จะบริหารจิตให้มีประสิทธิภาพที่สุดนั้น
เพทายออกเขียว ออกอมฟ้านิด
ขอให้ค้นจิตของตัวเองให้พบ
ๆอมเหลือง
และการที่จะพบจิตของตัวเองนั้นเดี๋ยวนี้ก็มีสถานธรรมอย่างนี้
ขาวอมเหลืองนะครับ พลอยไทยพลอยเพทาย
ชี้แนะให้รู้ว่าจิตของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราจะคุมจิตของเราได้
มาช้านานนะครับ
คุมจิตของเราได้เราจะคุมอารมณ์แล้ว
พลอยเก่า
ละลายอารมณ์ทั้งหลายไปได้นั่นดวงปัญญาของท่านจะผุดขึ้นมา
ในสต็อก
ดวงปัญญาของท่านจะตั้งอยู่บนฐานของเมตตา